วัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มากินบะหมี่กันนะครับ งาบเข้าไปแบบนี้นะครับ คนถามผมบางทีผมหล่อมั่งหรือไม่ บางคลิปผมไม่หล่อ มาสรุปคลิปนี้นะครับ เมื่อก่อนผมเป็นนักฟุตบอลนะครับ อยู่กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับ และเคยได้แชมป์จตุรมิตรด้วยนะครับ โอ้ย มันนานมากนะ จะ 10 กว่าปีแล้วนะครับ มันนานมากๆนะครับ ต่อไปผมก็เริ่มได้มีโอกาสได้เดินแบบนะครับ นี่ไปเดินแบบซะแล้วก็เริ่มถ่ายแบบนะครับ โชะโชะโชะแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เริ่มมาเซ็ตผมนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะพาทุกคนเข้าสตูนะครับ นี่ตามผมเข้ามานะครับ ข้างในเป็นรายการ Sing of Sing นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ พี่ๆเพื่อนๆเคยเห็นผมหรือเปล่านะครับ แล้วก็เคยเป็นพิธีกรนะครับ ก็พูดผิดๆถูกๆ ก็ไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่นะครับ ไปนะครับ ผมว่าผมไปใช้เสียงมันดีกว่านะครับ กับ I Can See Your Voice Thailand นะครับ โอ้ย ไปใช้เสียงนะครับ ก็ไม่เวิร์กนะ เสียงก็ยังเพี้ยนนะครับ ต่อไปเป็นรายการใช้หน้าตาดีกว่า นี่แบบเรามันต้องใช้หน้าตานะครับ รายการนะครับ รู้ไหมใครโสดนะครับ โอ้ย ผมว่าผมไม่เวิร์กดีกว่า นี่กลับมานะครับ เอ้ย อันนี้มันโอป้าเกาหลีไป ตัดกลับมาดีกว่า เป็นปัจจุบันดีกว่านะครับ ผมว่าผมมากินนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่กับป้าๆร้านรถเข็นดีกว่า มันแมทช์กับผมที่สุดแล้วนะครับ แล้วขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณจริงๆครับนี่